น่าจะไม่พอฮะผมต้องเยอะสักอย่างก็คือเอากิ่งนี่ไปวางค้างดีกว่า แล้วก็ไปนอนดีกว่าตรงนี้โอ้ยนอนไม่ได้เลยฮะ เออผมเกลียดตรงนี้เอาละผมจะสร้างป้อมปราการต้นไม้ ใช่ผมจะสร้างแน่นอนแล้วมันคงไม่เป็นอะไรที่อลังการมาก เอาล่ะหลังจากที่ผมจะสร้างนี่ผมจะสร้างประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ นี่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  จุบจุบจุบ ว่ามันจะโตเร็วๆนะมันก็จะเห็นนะวันนายจะโตแบบไหน ฉันชอบนะอะไรนะมันก็จะสวยงามนะ ทำไมผมต้องพูดว่ามันน่าเลยเนี่ย ไปนอนดีกว่า อ้าวผมชอบ ว่าทำไมผมต้องเอาขาชี้อย่างนั้นวะน่ะเฮ้ย นี่มันขามันนอนขาชี้ได้เลยเหรอผมเพิ่งรู้เนี่ย โอเคหลังจากผมเคลียร์ของมาแล้วผมก็คราฟถังน้ำเลยสักที เออ มาถังน้ำลูกพ่อ เออในเสาผมต้องการน้ำเลยสิรู้มันจะกินน้ำหรือเปล่ามันจะหิวน้ำตายหรือเปล่าแต่ว่าผมเอาให้ชัวร์ๆนะมันต้องรอดนะ ไม่รอดผมจะผมจะฆ่าตาตาย แล้วมันไอ้แดงๆนั่นคือขีดเวลาเกิดมันเหรอแบบเวลามันเต็มน่ะหรือว่าเวลามันเวลามันลดอ่ะมันก็จะเกิดเลย เฮ้ยอยากเห็นลูกในเสานะมันจะเป็นยังไงนะ ทุกคนรู้ไหมแล้วก็ผมก็เคยมาหลายเรื่องนี้แถววนแบบรอบๆนะ มันเคยมีแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เอ๊ะ เอ๊ะทำน้ำ infinity ก่อนนะนะแล้วผมก็เอามาถังเดียวสิ เพราะที่ราคาสองถังเลยแฮะ เออ โอเคผมต้องไปเอาอีกแล้วเหรอ ใจเย็นนะขอทำน้ำ infinity ก่อนผมแบบผมไม่อยากวิ่งไปไกลๆนะผมไม่อยากเสียแรงเปล่าผมเสียอาหารเปล่านะผมไม่อยากกาเอ่อผมก็อยากเสียเนื้อเอ้ย ผมอยากกินเนื้อ ไม่อยากเอ้ยใช่ ไม่จะเป็นอย่างอะไรอีกวะผมวะเนี่ยเอาละคือไงผมอยากวิ่งนานนะไม่อยากวิ่งเพราะว่าผมชอบทำมาเร็วๆเร็ว เออนี่มันจะเร็วทันใจนี่บ่อน้ำอ่ะนี่บ่อน้ำเย่ๆ เออเออมันจะเป็นน้ำ infinity ใช่ไหมแล้วเราก็ตั้งแบบนี้ จะทำให้เป็นบ่อน้ำใหญ่ๆนะ เอาละวางไปเยอะๆไม่ใช่วางโคตรเยอะสิ มันต้องเรียกว่าขุดเยอะๆไม่ใช่เหรอ เอาละแล้วก็ทำน้ำ infinity แบบ infinity นะ infinity นี่มันขุดสี่บล็อกเลยเหรอไม่ใช่สิมันนี่มันเอ่ออะไรนี่มันขุดเลยบล็อกเลยเลยเหรอ เอ่อไม่รู้นะมันขุดได้เลยบล็อกหรือ ก็อาจจะเป็นความรู้ใหม่ของผมนะอืมเอาละก็ตกแต่งสักหน่อยแล้วนะไหนๆเราก็มาทำบ่อน้ำตรงนี้แหละเนี่ยเสาคงไม่น่าร้อนนะคืออากาศวันนี้โคตรร้อนเลยคง เรียกว่าอากาศโคตรร้อนเลย เอออยากเล่นน้ำเลย พูดปุ๊บก็ร้อนปั๊บเลยนะเนี่ย เออ เออผม อยากอาบน้ำใน Minecraft และในชีวิตจริงแฮะเอาละว่าบ้านใครบ้านที่บ้านใครเนี่ยอุณหภูมิร้อนมั้งผมบ้านผมโคตรร้อนเลยนะเนี่ย ใช่อุณหภูมิโคตรร้อนเลยเมืองไทยมันร้อนสมชื่อจริงๆนะนะแล้วผมก็เอาล่ะเออชื่ออ๋อใช่คน ก็อย่างที่ผู้ช่วยเคยบอกเลยว่าปกติเขาจะพอบอกว่าเออก็กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับทุกคนทุกคนต้องกดไลค์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นใจลูกสาวเลยสาวผมมันโตเลยแล้วนะกับอีกฟองนึงเดี๋ยวผมจะฟักมันนะ แบบกับมือเลยส่วนนายก็คาฟักกับตัวเองเลยแหละให้ผู้ช่วยกดไลค์ด้วยกันนะ ไม่ใช่สิทุกคนกดไลค์เลยกดไลค์เยอะๆนะแล้วจะเติมว่าเราอาจจะได้เห็นลูกน้อยของไดโนเสาร์ผมก็ได้หรือมันเป็นเป็นลูกน้อยมันอาจจะตายก่อนก็ได้นะผมไม่เชื่อมึงว่าไดโนเสาร์มันจะเลี้ยงเก่งนะ มันอาจจะปล่อยลูกมันก็ได้นะ มันจะเลี้ยงมันจะเลี้ยงยังไงก็เหมือนกันนะไดโนเสาร์ของผม จะเลี้ยงแบบ ปล่อยมันเลยหรือเปล่า แบบโยนไปเลยลูกมันสิมันมันขู่แต่คำรามผมมันมันห่วงลูกเหรอ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเย็นได้ไหมเย็นเย็นเย็นเนี่ย มันจะเอาอาหาร โอ้ยเอาละเอา อ้าวมันจะเอาน้ำให้นาย ผมจะทำยังไงดีอ่ะเอาแบบ เออไม่อยากวางแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไข่มันปิวอ่ะเออ เออช่างมันเถอะนะในเสาผมปล่อยไปอย่างนั้นแหละ ขาดน้ำนายคงไม่เป็นไรนะผม เออผมมันอาจจะชัวร์หน่อยนะแต่ว่าผมไม่ได้โชคขนาดนั้นนะอืม เอออ่ะเรา หลังจากตกแต่ง บ้านผมไปสวยขึ้นเยอะเนี่ย เออโตแล้วเหรอมันโตไวยังเลย โอ้ โอ้ โอ้มันโตไวจริงๆโอ้ my god โอ้ไม่ นี่มันอะไรกัน โอ้สมจริงเลย โอ้ โคตรสมจริงเลย ผมเนี่ยตะลึงกับ Minecraft จริงๆทำให้ผมตะลึงหลายรอบหลายรอบเลยแฮะ ชื่อ ปลูกข้าวเป็นชาวนามานั่งปลูกข้าว อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่ไปดูในเสารับร้านแล้วนี่ก็มีแต่ฟ้าสมนา ไม่มีตัวอะไรเลยมีแต่ในเสาที่มองหน้าผมก็ ทำตาหลีใช่เปล่า เอาล่ะผมจะไปบูรีมันแล้วกันเพราะผมมีข้าวอยู่สามเม็ด จะปลูกยังไงดี เป็นลูกโต โอ้เหรอ โอ้ อ่า ผมนี่ชอบนะเอ้ยหมดแล้วเหรอ เฮ้ยมันขัดใจนั่นเนี่ยแล้วมันมันต้องอยู่ตรงตรงสุดท้ายด้วยอ่ะโอ้ย เออเราผมก็ จะทำฟาร์มไข่ เออจะมาสร้างรังมันก่อนแล้วกันนะแต่ตอนนี้ผมขอไปตกแต่งไอ้บ่อน้ำอัน เออผมรู้สึกค้ามากมันเห็นมันจักหัวโย โจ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 โอ้มันมากโจโจมาเปิดเพลงนี้เข้ากันจริงๆนะ บอกเลยว่ามันอะแบบ โคตรมันโอ้โห นี่เองฟังเพลงร็อกกันแล้วแบบโอ้ น่าจะร็อกสมชื่อเลยเนี่ยโอ้โหไม่ นี่เองนั่นมันน่าจะเปิดเพลงร็อกนะไม่ได้ฟังไม่ดิ โอเคผมอาจจะอธิบายไม่ถูกแต่มันก็ฟังเพลงก่อนนะ โอ้น่ากลัวเนี่ย มีฝันร้ายกับบ่อนี่มาแล้ว นะมีฝันร้ายกับมันผมไม่อยากไปยุ่งกับมันด้วยซ้ำอ้าวกระบองเพชรเนี่ย เพราะว่าจะมีใครมาโยนอาวุธใส่มันนะ <laughs> เออความคิดผม โอเค ปุบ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  ปุบไม่ได้เหรอ นานี่ปุบไม่ได้เหรอ โอ้ย เอ้ยเกลียดมันจริงๆนี่ เออไม่จริงนะ มาครับวางบล็อก ไม่ได้เหรอมันบังมันบังไม่ได้เหรอเฮ้ยไม่ไม่เอานะเฮ้ยนี่มันต้องวางไงอ่ะ เดี๋ยวสิ นี่นี่นี่คือไม้คราฟเลยผมไม่รู้จักนะ มันวางบล็อกทรายเหรอไม่ใช่เออเออมันก็ บล็อกทรายพี่เหรอ อ๋อลืมไปเลยมันคือบล็อกไม่ใช่บล็อกทรายมันบล็อกหินทรายนี่หว่า ถึงผมอธิบายแบบแปลกๆแล้วมันก็คือเออบล็อกหินที่เป็นทรายอะนะเออ เออได้สักทีผมเอาตกใจเลยเนี่ยไม้ค้ามันวางไม่ได้แล้วโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เอาล่ะแล้วก็จะมาตกแต่งมันสักพักหนึ่งนะ ผมคงใช้เวลาตกแต่ง นิดนึงอีกแล้วอ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่มันวางไม่ได้ตรงนี้นะแต่มันจะระเบิดเอานะ ระเบิดยังไงเหรอ ไม่ระเบิดหรอกนะมันน่าแค่ เออ หายวับไปเลยนะ แบบวับไปเลยอะ ทุกท่าน